ดีค่ะกับลูกสวัสดีค่ะ พี่โดมารายงานตัวแล้วค่ะ พี่โดจะนอนแล้วนะคะ คนสวยว้ายฟันเหยิน คนสวยฟันเหยิน ว้าย พี่โดคะ พี่โดคะ โอ้กูเกิลดูสวัสดีค่ะกูเกิลสวัสดีค่ะก่อนลูก กูเกิลสวัสดีค่ะ กูเกิลชอบแย่งซีนนะคะ วันนี้พี่เกิลชอบแย่งซีนนะคะ นะคะอันนี้ Google ตัวเป็นน้องนะคะตัวน้องนะคะ อันนี้นะคะ ส่วน Windows นะคะเอามาเลี้ยงก่อนนะคะ เป็นพี่นะคะพี่สาว พี่โด ไปเที่ยวไหมคะ หนูจะไปเที่ยวไหมลูก หนูจะไปเที่ยวใช่ไหม ไปเที่ยวใช่ไหมคะ ใส่ชุดสวยหรือยัง จะไปเที่ยวใส่ชุดสวยหรือยัง ฮะ ไปเที่ยวไหน น้องจะไปเที่ยวไหนล่ะคะ ไหนใครจะไปเที่ยวคะ Google Google ไปก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน วันนี้ไปก่อนนะคะ หนูจะไปนอนกันแล้วค่ะ พี่โด้บ๊ายบายก่อนลูกพี่โด้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย